พ่อมีอาชีพรับจ้างเป็นเซลแมน ทำงานในบริษัทแห่งหนึ่ง อยู่ในแผนกสุราต่างประเทศ
โอ้
พ่อพูดภาษาอังกฤษได้ จึงติดต่อค้าสุราให้ฝรั่งในสถานทูตต่างๆและลูกค้าทั่วไป
ครับ
ทำงานประเภทนี้อยู่หลายปี จึงลาออกจากบริษัท แต่ก็ยังติดต่อค้าสุราอยู่อีกหลายปี
ครับ
มีร้านขายสุราของตัวเอง โดยการสนับสนุนของลูกเขยคนโต
ครับ
ต่อมาเมื่อกิจการเจริญขึ้นพ่อก็เลยมีภรรยาเพิ่มอีกหนึ่งคน
โอ้
อายุคราวลูกหลาน มีลูกด้วยกัน2 คน
ครับ
เพื่อจะได้เป็นคนจัดการร้านต่อ
โอ้
นี่อ่านตามนี้
ครับ ครับ
พ่อไม่เคยเชื่อเรื่องบุญบาป เคยเลี้ยงไก่เพื่อฆ่ากินเองด้วย
ครับ
แต่ก็เป็นช่วงสั้น เมื่อลูกชวนทำบุญจะปฏิเสธเสมอ แม้ขณะก่อนละโลก2 วัน ลูกเล่าเรื่องบุญให้ฟัง พ่อก็บ่นว่า ไม่ต้องไปทำอะไรมาก แค่สร้างบ้านให้ลูกๆอยู่ ส่งลูกๆเรียนหนังสือ เลี้ยงลูกให้โตก็เพียงพอแล้ว
อ๋อ
นี่ท่านเข้าใจว่ามันเป็นบุญนะ
ครับ
แต่อันนี้มันหน้าที่ของท่านต่างหาก
ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันคนละเรื่องไอ้หน้าที่กับไอ้บุญที่จะได้มันคนละเรื่องเนี่ย
ครับ
ไม่ทำเนี่ยคนอื่นก็จะว่าเอา จริงๆนะ กลัวคนอื่นก็ว่า เมื่อพ่อป่วยต้องเข้าออกโรงพยาบาล เริ่มเป็นมะเร็งที่ต้นคอ
อ๋อ
กับผมได้ไปเยี่ยมนานๆครั้ง เวลาไปก็จะพยายามเล่าเรื่องบุญให้ฟัง แต่พ่อไม่สนใจ
ครับ
สอนให้ฝึกสมาธิก็ทำต่อหน้านิดหน่อย แต่กับผมก็ทำบุญต่างๆให้ แล้วมาบอกให้พ่อรับทราบ ในเย็นวันศุกร์ที่9 สิงหาคม 46ออกก็เพิ่งไม่นานนี้นะ
ครับ
ผมได้ไปนอนเฝ้าพ่อที่โรงพยาบาล พ่ออาการหนักมาหลายวันแล้วเดินไม่ได้ ลุกนั่งไม่ได้ ท่อนล่างเป็นอัมพาต มีแผลกดทับที่หลัง วันนี้ดูพ่ออาการหนักมากและหายใจลำบาก ต้องอ้าปากมีเสียงดังเวลาหายใจ จึงพยายามสอนให้พ่อทำสมาธินึกดวงอาทิตย์ไว้ในท้อง เปิดเทปหลวงพ่อให้ฟังให้นึกถึงบุญ ตอนแรกพ่อทุรนทุรายแบบคนไม่มีแรง ทำท่าเหมือนปฏิเสธไม่ต้องการอะไรบางอย่าง พยายามถามก็ไม่รู้เรื่อง ลองปิดเทปโอ้ลูกก็ พยายามเหลือเกินนะจะทำหน้าที่สมบูรณ์ และสักพักพ่อก็สงบลง ต่อมาเมื่อให้ทำสมาธิ เหมือนพ่อจะนึกเห็นดวงสว่างได้ ถามแล้วพ่อก็ยักหน้าทำท่าดีใจ สักพักหนึ่งกับผมยังพยายามเตือนให้พ่อทำสมาธิต่อ พ่อลืมตาขึ้นมามองอะไรบางอย่างที่อยู่ข้างหน้า ดูแล้วก็ยิ้มอยู่คนเดียว สักพักหนึ่งพ่อก็นอนหลับ ตี 5:30ของวันที่10 สิงหาคม 46ก็ผมฝันเห็นพ่อลุกขึ้นมานั่งและลงจากเตียง ก็ผมจึงตกใจหันไปมองพ่อ เห็นพ่อนอนนิ่ง ไม่ได้ยินเสียงพ่อหายใจแล้ว ดูหน้าตาพ่อ ตาและปากปิดสนิท มีรอยยิ้มนิดๆก็ผมเรียกพยาบาลให้มาดูแล้วถ่ายภาพของพ่อเก็บไว้ ก็ผมคิดว่าคุณพ่อคงไปเกิดที่ดีแล้ว แต่ก่อนกับผมรู้สึกว่าไม่ค่อยจะมีความผูกพันกับพ่อเท่าไหร่ คุณพ่อมักจะเรียกชื่อของผมผิดตั้งแต่เด็กๆ กับผมเป็นคนขี้น้อยใจ <laughs> เขาสอบอารมณ์ เหมือนพ่อไม่ค่อยสนใจผมเท่าไหร่ แต่ก็เก็บความรู้สึกไม่ได้แสดงออก ยิ่งตอนที่ผมมาบวชอบรมธรรมทายาท ตอนกลับบ้าน อยากกราบเท้าพ่อ <laughs> แต่พ่อไม่ยอมให้กราบ และชวนทำบุญก็ไม่ทำ และกล่าวว่ากับผม จนกับผมต้องไปแอบไปร้องไห้อย่างหนัก แต่เมื่อพ่อเสียชีวิตแล้วกับผมกลับคิดถึงพ่อเกือบทุกวันทุกวัน ทั้งวัน ผมบอกกับพ่อและเขียนไว้ตรงที่พ่อจะมาเห็น ให้นึกถึงบุญและให้ทำตามหลักวิชาทุกประการ ก็ผมมีคุณตาบวชเป็นพระ เป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดเขา แห่งหนึ่งไม่อ่านกันแล้วกัน ท่านมรณภาพมานานหลายปีแล้ว ด้วยโรคเบาหวาน ทราบจากคุณแม่ผมว่า แต่ก่อนมาบวชท่านเจ้าชู้ ค้าขายมีเงินมาก คุณยายน้อยใจเลยไปผูกคอตาย
อ๋อ
เพราะความเจ้าชู้ของท่าน แม่ของผมก็ต้องลำบากตั้งแต่เล็กๆตอนหลังท่านก็เลยมาบวชเป็นพระ แม่ผมก็ยังน้อยใจหลวงตาตลอดมา ที่ไม่แบ่งสมบัติอะไรอ๋อนี่ก็เรื่องอะไรให้บ้างตอนมรณภาพ โอ้ ให้แต่น้องที่เกิดจากแม่คนอื่น ท่านให้ลูกประกายมาก็เหลือเฟือแล้ว ดังนั้นเรามาหาเราเองดีกว่า จะได้ทำบุญได้ บุญบันเทิงหน่อย มีความปิติภาคภูมิ แต่ถ้าท่านให้ก็อย่าไปปฏิเสธ แต่ก็ไม่ต้องไปทวงท่านหรอก ท่านให้แล้วก็เอามาสร้างบารมี ท่านไม่ให้แล้วก็หาของเราเอง หรือไม่ก็แนะนำท่านว่า ท่านทำมาใครท่านทำไปเถอะ แต่ก็แบ่งบุญให้ลูกบ้างก็แล้วกัน แต่เราก็มีมือมีเท้าแข็งแรงก็หาเรา เอาเองดีกว่า คุณแม่ของผมยังต้องมาน้อยใจอีกครั้งเพราะตอนพ่อของผมเสียชีวิต ไม่ได้ตั้งใจให้อะไรแก่แม่ผมเลย หมายถึงคุณแม่ก็ ไม่ได้อะไรเลย เห็นมีทรัพย์อะไรก็ให้ฝ่ายภรรยาคนที่สองไปหมด ลูกๆต้องใช้ความพยายามในการห้ามศึก ในตอนจัดงานศพให้พ่อ แต่ความจริงแม่ก็ได้บ้านเก่าๆไว้อยู่ตั้งสองหลัง แต่แม่คงไม่ได้คิดถึงข้อนี้ ก็ผมได้สร้างพระธรรมกายประจำตัวให้หลวงตาให้คุณพ่อคุณแม่และให้ตัวเอง ช่วงที่พ่อป่วยหนักก็ทำบุญอุทิศให้พ่อตลอด และบอกให้พ่ออนุโมทนาบุญด้วย พยายามชวนพี่น้องให้ทำบุญด้วย แต่ยังทำบุญกันไม่มาก แต่ในความคิดของเขาก็คงคิดว่ามันมากแล้ว เนี่ยเพราะเขาไม่เข้าใจเรื่องบุญเรื่องเกิดมาทำไม ก็ผมกราบขอความกรุณาคุณไม่ใหญ่ โปรดฝันในฝันให้คุณพ่อผมด้วย คุณพ่อเห็นนิมิตอะไรตอนก่อนเสียชีวิต ได้ผลจากการที่ผมแนะนำให้ทำสมาธิบ้างไหมครับ และขณะนี้พ่อมีสภาพอย่างไรทำอะไรอยู่ที่ไหนครับ พ่ออยากจะบอกอะไรกับพวกเราบ้างไหมครับ พ่อเชื่อเรื่องบุญบาปหรือยัง พ่อมาร่วมงานศพตัวเองหรือเปล่า ได้บุญที่ลูกทำบุญให้มากน้อยแค่ไหนครับนี่ข้อที่หนึ่ง
อ๋อ อะไรข้อเดียว
ครูไม่ใหญ่มึนเลย ข้อที่สอง กรรมอะไรที่ทำคุณพ่อเป็นมะเร็งที่คอและลามไปทั้งตัว และมีอายุสั้น สามภรรยาคนใหม่ของพ่อมีความผูกพันในอดีตชาติอย่างไรคุณพ่อ และครอบครัวของเราหรือเปล่าครับ พ่อและภรรยาคนที่สองพ่อทำผิดศีลข้อที่สามจะมีกรรมอย่างไร จะแก้ไขผลกรรมได้หรือไม่อย่างไรครับ สี่ ทำไมแม่ต้องมีพ่อเจ้าชู้และสามีเจ้าชู้ คือพ่อของแม่ กับสามีของแม่คือพ่อของผมอะไรเนี่ย ห้าหลวงตามรณภาพแล้วเป็นอย่างไรบ้างบุญที่กับผมได้อุทิศให้หรือเปล่าครับหกยายของผมที่ผูกคอตายตายแล้วเป็นอย่างไร เจ็ดแม่ทำกรรมอะไรมาจึงไม่ได้สมบัติจากหลวงตา และไม่ได้สมบัติจากพ่อของผมด้วย ดังนั้นเขาก็อวยพรโอ้เยอะแยะเลยสาธุ ให้คุณครูไม่ใหญ่แข็งแรงนะ ตกลงแข็งแรงก็แข็งแรง เราไม่ขัดใจกัน <laughs> วันนี้ที่มีเพลงเยอะไม่ใช่อะไรหรอก ครูไม่ใหญ่ไม่มีเสียง และต้องมีเพลงช่วยบ้าง วันนี้เราเลยฟัง โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลย แล้วฟังรู้เรื่องมั้งเปล่าเนี่ย
รู้เรื่องครับ
ฝันในฝัน
ครับ
หลับแล้วฝันไปเป็นตุเป็นตะ
ครับ
กรรมที่ทำให้พ่อเป็นมะเร็งที่คอและอายุสั้นคือ อันนี้สันนิษฐานวิทยาสิ
กรรมในปัจจุบัน กับปาณาติบาต
เก่งจังเลย กรรมดื่มเหล้าและขายเหล้าให้คนดื่มเป็นอาจินกรรมในปัจจุบัน
โอ้
รวมทั้งวจีกรรมในอดีต ตอนที่เกิดในตระกูลชนชั้นกลาง มีอาชีพค้าขายแต่ปากจัด
อ๋อ
ชอบดุด่าทั้งลูกน้องและลูกตัว
ครับ
บางทีก็วิจารณ์ด่าว่าผู้หลักผู้ใหญ่ลุงป้าน้าอาลับหลังเป็นต้น
โอ้
เลยทำให้เป็นมะเร็งที่คอ
ครับ
แล้วก็อายุสั้น พ่อไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องบุญบาป แต่ก็พยายามทำตามที่ลูกบอกตอนใกล้จะละโลก
ครับ
แต่ก็ทำไม่ค่อยเป็นหรอก ก็พยายามทำตามนะแต่ทำไม่เป็น
ครับ
คือไม่ได้ฝึกซ้อมเอาไว้เลย
ครับ
พอถึงเวลาจริงมันก็ไม่เป็น จึงช่วยได้ในระดับไม่ต้องไปมหานรก
โอ้
เพราะโดยกรรมแล้วต้องไปมหานรก
ครับ
แต่นั้นในช่วงแรกจึงวนเวียนอยู่กับครอบครัว โดยส่วนใหญ่จะไปวนเวียนอยู่กับบ้านที่สอง
ครับ
บ้านแรกแก่แล้วเนี่ย <laughs> คือดูให้มันสดชื่นหน่อย ได้มางานศพ ตัวเอง
ครับ
และได้รับบุญจากลูกที่อุทิศไปให้ในช่วง7 วัน
ครับ
ไม่งั้นไปมหานรกแล้วเนี่ย
โอ้โห
จึงทำให้เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้มาพาตัวไปยมโลก
ครับ
เป็นกายสัมภเวสีอยู่
โอ้
แต่ภายหลังรับบุญจากลูกได้อีก
ครับ
หัวหน้าเขตก็เลยพา ไปเกิดเป็นภูมิเทวา
โอ้
ในหมู่บ้านภูมิเทวาแห่งหนึ่ง ใกล้ๆวัดนี่แหละ
โอ้
บ้านวิมานหรือบ้านก็เป็นเรือนไม้ย่อมๆหลังหนึ่งขนาดกลางๆ และก็ตอนนี้รู้แล้วว่าที่ได้มาอยู่ตรงนี้ในบ้านเนี่ย ก็คือบุญที่ลูกอุทิศมาให้ จึงมีบ้านอย่างนี้ มีอาหารอย่างนี้ ไม่ไปมหานรก แต่ก็ยังไม่ค่อยจะเข้าใจเรื่องบุญบาปเท่าไหร่นะ พอมันว่าไปแล้วก็ แต่พอจะเริ่ม รู้ว่า เดี๋ยวเข้าใจว่าจะเนี่ย
เข้าใจ
ว่าบ้านเนี้ยอยู่ที่ตรงเนี้ยได้เพราะบุญลูกแต่ว่าจะให้ลึกซึ้งอะไรเรื่องบุญบาปนี่ยัง
ครับ
และหากหมดบุญตรงนี้เมื่อไหร่ก็มีสิทธิ์ไปมหานรกได้
โอ้
เพราะมีอาจินกรรมดื่มและขายสุราเมลัย
ครับ
จะอยู่ตรงนี้เนี่ยมันช่วงสั้นๆในจากลูกหรือผู้มีชีวิตอยู่ทำบุญมาให้เรื่อยๆแล้วก็ตัวนั่งสมาธิและอนุโมทนาบุญ
ครับ
แล้วก็ต้องเริ่มเรียนรู้เรื่องบุญบาปให้มากขึ้น พ่อก็ผิดศีลกามีข้อที่สาม ที่ชอบ บ้านที่สองก็เพราะ ยังสาวอยู่แล้วก็ คือสาวอยู่ แล้วก็สาวกว่า
ครับ
สาวอยู่ยังสาวอยู่แล้วก็สาวกว่าสาวกว่าใครก็นึกเอาก็แล้วกัน
กล่าว
คือสาวกว่าที่ตัวมีอยู่
ครับ
เลยหลงก็แค่นั้นเอง ซึ่งกรรมที่พ่อก็รับไปเต็มๆและต้อง ไปแก้ไขตัวเอง ในภายหลัง
ครับ
ใครจะไปช่วยแก้ไขให้ไม่ได้ วิธีแก้ไขก็คือขจัดกิเลสให้หมดหมดกิเลสก็หมดกรรมหมดกรรมก็หมดวิบากกันแหละ
ครับ
เหตุที่แม่มีพ่อและสามีเจ้าชู้นั้นก็เป็นกรรมในอดีต ที่ตัวเองน่ะทำเอาไว้ ภาพปัจจุบันก็คือภาพในอดีตของแม่นั่นเอง
ครับ
คือสมัยที่แม่เกิดเป็นผู้ชายแม่ก็เจ้าชู้อย่างนี้ กรรมก็เลยพัดพามาให้เจอ แต่คนเจ้าชู้
ครับ
หลวงตามรณภาพแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวา เฝ้าอยู่แถวๆวัดนั่นแหละ
โอ้
วัดที่ท่านเคยอยู่แล้วเป็นอดีตเจ้าวาด
ครับ
แล้วก็ได้รับบุญที่ลูกอุทิศไปให้จ้า ส่วนคุณยายที่ผูกคอตายเนี่ยตายแล้วเจ้าหน้าที่ก็พาไปยมโลกเลย
โอ้
เพราะใจของท่านเศร้าหมอง
ครับ
ถูกลากคอไปเลยเนี่ย
โอ้
ลากไปเลย
ครับ
ลาก แล้วก็ตอนนี้ก็ไปถูกเจ้าหน้าที่ลากไปแล้วก็ไปจับฟาด
ครับ
เบี่ยงไปในอากาศแล้วตุบ ตุบตุบ ฟาดไปฟาดมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก็ได้รับบุญที่อุทิศไปให้เนี่ยแต่ยังไม่พ้นโทษ ได้รับแค่ลดหย่อนผ่อนโทษ เป็นกรรมในอดีต ตอนเป็นผู้ชายนะเจ้าชู้ แล้วทำให้เมียน่ะเสียใจเลยผูกคอตาย แล้วก็กรรม ผูกคอตายฆ่าตัวเองตายเนี่ย มันต้องเอา2 คูณนะ เพราะว่าตั้งใจอย่างแรงกล้า ทำลายตัวเอง ที่แม่ไม่ได้สมบัติจากพ่อของตัวและสามีของตัวก็เพราะ แม่ทำบุญมาแค่นั้นนะ ทำทานมาน้อยทำทานมาได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้น สมบัติได้มาตามกำลังบุญเห็นไหมสมบัติเป็นของกลางๆ เห็นจะว่าน่าจะได้ แต่แล้วก็ไม่ได้ บุญต่างหาก บุญ